นับตั้งแต่โบราณกาล มนุษย์ก็เฝ้าตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตอยู่เสมอว่า ทำไมบางคนจึงเกิดมามีบุญวาสนา มั่งมีสีสุข แต่บางคนกลับเกิดมาในความยากจน เจ็บป่วย หรือทุกข์ระทม บางคนร่ำรวยโดยไม่ต้องเหนื่อยนัก บางคนขยันแทบตายแต่ก็ยังไม่พ้นความจน คำถามเหล่านี้ผลักให้คนจำนวนมากเชื่อว่า โชคชะตาคือสิ่งที่กำหนดชีวิต แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นของตนทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คำสอนนี้ไม่ใช่เพียงการเตือนให้เรากลัวบาป แต่เป็นการเปิดเผยกลไกของชีวิตว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น มีเหตุและมีผล ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วย คำว่าโชคชะตาในภาษาสามัญมักหมายถึงสิ่งลึกลับที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ ราวกับมีพลังบางอย่างคอยกำหนดให้ชีวิตเราเป็นไปเช่นนั้นเอง แต่กรรมลิขิตคือผลของการกระทำทั้งกาย วาจา และใจของตนเอง กรรมในพระพุทธศาสนาไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติแต่เป็นพลังแห่งเหตุและผลที่ดำเนินไปอย่างยุติธรรมที่สุดในจักรวาล ไม่มีเทพ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดบังคับให้เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทุกสิ่งเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งสิ้น โชคชะตาจึงเป็นคำเรียกของคนที่ไม่เข้าใจในกรรม แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่เราเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้าย ล้วนก็คือผลของกรรมที่สุกงอมแล้วในเวลานั้น ต่อไปนี้จะขอยกตัวอย่างแห่งกรรมลิขิต มีพ่อค้าสองคนเดินทางไปขายของในหมู่บ้านห่างไกล คนหนึ่งซื่อสัตย์ต่อลูกค้า อีกคนโกงตาชั่ง เมื่อเวลาผ่านไป คนซื่อสัตย์ขายของได้ไม่มาก แต่ลูกค้าเชื่อถือ ส่วนคนโกงขายได้เร็ว ได้กำไรมากในช่วงแรก แต่ไม่นาน ชื่อเสียงเรื่องโกง แพร่ไปทั่ว คนทั้งหมู่บ้านไม่ยอมค้าขายด้วยอีกเลย สุดท้ายคนโกงต้องย้ายหนีด้วยความอับอาย ส่วนคนซื่อสัตย์กลายเป็นพ่อค้าร่ำรวยในระยะยาว นี่คือกรรมลิขิตไม่ใช่โชคชะตา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากดวงหรือฟ้า แต่มาจากการกระทำของตน อีกตัวอย่างหนึ่ง หญิงชราผู้หนึ่งฐานะยากจน แต่ทุกเช้าเธอแบ่งข้าวเล็กน้อยให้สุนัขจรจัดหน้าบ้านกิน วันหนึ่ง เกิดเหตุไฟไหม้ในหมู่บ้าน ขณะที่คนอื่นหนีไม่ทัน หญิงชรากลับรอดมาได้ เพราะสุนัขตัวนั้นเห่าเรียกจนเธอตื่น หลายคนพูดว่า โชคดีเหลือเกิน แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่โชค นั่นคือผลของความเมตตาที่เธอได้ทำไว้กับสุนัข กรรมดีไม่เคยสูญหาย แม้เพียงเศษเมล็ดข้าวหนึ่งกำมือ วันหนึ่งย่อมออกผลคืนมาแน่นอน พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า กรรมที่ส่งผลมีสามประเภทใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง กรรมเก่า อดีตกรรมะ สิ่งที่เราได้ทำไว้ในอดีตชาติ หรือช่วงชีวิตก่อนๆ เช่น การเกิดมารวยหรือจน เจ็บป่วยหรือแข็งแรง สอง กรรมใหม่ ปัจจุบันกรรมะ การกระทำในขณะนี้ที่จะส่งผลในอนาคต เช่น การขยัน การไม่ย่อท้อ การพูดดีหรือทำดี สาม กรรมที่กำลังให้ผล อุปัชชนกรรมะ กรรมที่สุกงอมแล้วในปัจจุบัน เช่น โรคภัย อุบัติเหตุ โอกาสดี หรือเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในตอนนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมเก่าคือสิ่งที่เราหนีไม่ได้ แต่กรรมใหม่คือสิ่งที่เรากำหนดได้ ดังนั้นชีวิตเราจึงไม่ถูกผูกมัดตลอดไป เพราะเรายังสามารถสร้างกรรมดีใหม่ มาลบล้าง หรือกลบผลกรรมเก่าได้ คนที่ไม่เข้าใจหลักกรรม มักฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา พอมีทุกข์ก็โทษฟ้า โทษดิน โทษคนอื่น แต่คนเข้าใจกรรมจะไม่โทษสิ่งใด เพราะรู้ว่า ทุกข์นี้เกิดจากเหตุแห่งกรรมที่เราเคยทำไว้นั่นเอง เมื่อรู้ดังนี้ เขาจะไม่หลีกหนีทุกข์ แต่จะเรียนรู้ที่จะแก้เหตุด้วยกรรมดีใหม่ เช่น คนเคยพูดโกหกมาก ก็ฝึกพูดจริงให้มากขึ้น คนเคยเบียดเบียนผู้อื่น ก็หันมาช่วยเหลือและเมตตา การรู้จักกรรมจึงไม่ใช่การยอมจำนนต่อชะตา แต่คือการตื่นรู้และการเริ่มต้นใหม่อย่างมีปัญญา ชีวิตคนเราก็เหมือนเรือที่ล่องในทะเล กรรมเก่าคือคลื่นและกระแสน้ำที่เราหลีกไม่ได้ บางคลื่นแรง บางคลื่นเบา ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคน แต่กรรมใหม่คือทิศทางของพายที่อยู่ในมือเรา เราจะพาเรือไปทางไหน ย่อมขึ้นอยู่กับการกระทำปัจจุบัน คนที่ไม่พายเรือ ย่อมให้คลื่นซัดไปตามยถากรรม ก็เหมือนคนเชื่อในโชคชะตา ไม่สู้ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่คนที่ใช้แรงพายเรือ แม้คลื่นแรงก็ยังค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าได้ นี่คือความหมายของกรรมลิขิตที่แท้จริง คือเราลิขิตชีวิตเราเอง เมื่อเรารู้ว่าทุกคนล้วนเป็นไปตามกรรม เราจะไม่รีบด่วนตัดสินใคร คนทำชั่วในวันนี้ อาจเพราะเคยถูกหล่อหลอมด้วยกรรมเก่า แห่งความหลง คนที่ทำดีในวันนี้ ก็อาจเพราะเคยปลูกฝังเมล็ดแห่งธรรมในอดีต เมื่อเข้าใจดังนี้ ใจเราจะมีเมตตาและให้อภัยมากขึ้น แทนที่จะเกลียดชัง เราจะเห็นว่า เขาก็เป็นเหยื่อของกรรมเช่นเดียวกับเรา และนี่คือความเข้าใจอันลึกซึ้งที่พระพุทธศาสนามอบให้มนุษย์ทุกคน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า ผู้ใดรู้เหตุย่อมรู้ผล ผู้ใดรู้ผลย่อมรู้เหตุ เราจะเปลี่ยนกรรมเก่าได้ ก็ด้วยการสร้างกรรมใหม่ที่ตรงข้าม กรรมเก่า วิธีแก้ด้วยกรรมใหม่ เคยโกรธง่าย ฝึกอภัย ฝึกเมตตา เคยพูดหยาบ ก็ฝึกพูดดี มีสัจจะ เคยคดโกง ก็ฝึกซื่อสัตย์ เสียสละ เคยเห็นแก่ตัว ให้ฝึกให้ทาน และเสียสละเพื่อผู้อื่น เคยประมาท ให้ฝึกมีสติ สมาธิ รู้ตัวอยู่เสมอ ไม่มีใครหนีกรรมเก่าได้ แต่ทุกคนสร้างกรรมใหม่ได้เสมอ และกรรมใหม่นี้แหละ คือกุญแจแห่งการลิขิตชีวิตตนเอง องคุลิมานเป็นโจรที่ฆ่าคนเกือบพัน แต่สุดท้ายได้พบพระพุทธเจ้า ทรงโปรดจนเกิดสำนึก เขากลับใจบวชเป็นพระภิกษุ และบรรลุอรหันต์ ถึงแม้ผลกรรมจากการฆ่ายังคงตามสนอง เช่น ถูกคนรุมตี แต่เพราะใจของเขาเปลี่ยนแล้ว เขาจึงไม่โกรธไม่ทุกข์อีก นี่คือตัวอย่างชัดเจนว่า กรรมเก่าลบไม่ได้ แต่กรรมใหม่ลบได้ เพราะใจที่สว่าง สามารถชำระผลกรรมได้เร็วกว่าการจมอยู่ในความมืด มีชาวนาคนหนึ่ง ปลูกข้าวทุกปี แต่ไม่เคยได้ผลดีเลย เขาโทษโชค โทษฝน โทษฟ้า จนวันหนึ่ง พระผ่านมาบอกว่า เจ้าปลูกข้าวด้วยใจโกรธ จะได้ผลดีได้อย่างไร ชาวนาจึงเปลี่ยนวิธีคิด เริ่มปลูกข้าวด้วยใจสงบ พร้อมอุทิศบุญให้สรรพสัตว์ทุกครั้งที่ลงนา ปีนั้นเขาได้ผลผลิตมากที่สุดในชีวิต พระยิ้มแล้วกล่าวว่า ไม่ใช่ฟ้าประทาน แต่คือกรรมดีที่เจ้าลงแรงด้วยความเมตตา ในโลกนี้ไม่มีศาลใดเที่ยงแท้เท่าศาลแห่งกรรม เพราะกรรมไม่เคยลำเอียง ไม่เห็นแก่หน้า ไม่ให้รางวัลเพราะอ้อนวอน และไม่ลงโทษเพราะเกลียดชัง กรรมยุติธรรมเสมอ ใครทำอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น แม้เราจะหลอกคนอื่นได้ทั้งโลก แต่ไม่มีวันหลอกผลกรรมของตนได้เลย ดังคำสอนว่า คนลืมกรรม แต่กรรมไม่ลืมคน โชคชะตาคือผลของกรรมเก่าที่เรากำลังเผชิญ แต่กรรมลิขิตคือสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ในขณะนี้ วันนี้เราจะเลือกเชื่อว่า ฟ้ากำหนด หรือจะกำหนดฟ้าใหม่ด้วยมือเราเอง การเข้าใจเรื่องกรรม ไม่ใช่ให้เรากลัว แต่เพื่อให้เรามีสติและปัญญา ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ทำดีไว้เถิด แม้ไม่มีใครเห็น ฟ้าย่อมเห็น แม้ไม่มีใครตอบแทน กรรมดีจะตอบแทนเอง ชีวิตเราเปรียบดังผืนผ้า กรรมคือเส้นด้ายที่เราทอด้วยมือของตนเองทุกวัน บางเส้นเป็นสีดำแห่งความหลง บางเส้นเป็นสีทองแห่งปัญญา ไม่มีใครมาทอแทนเราได้ และไม่มีใครทำลายลวดลายที่เราสร้างไว้ ดังนั้น หากวันนี้ลวดลายชีวิตยังคงมืดมน จงเริ่มทอเส้นใหม่ด้วยความดี แล้ววันหนึ่ง ผืนผ้านั้นจะงดงาม จนแสงแห่งปัญญาส่องผ่าน โชคชะตาอาจเป็นเพียงเงา แต่กรรมคือมือของเราเอง ถ้ามือยังไม่หยุดทำดี ชะตาย่อมเปลี่ยนได้แน่นอน